JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆกลับมาพบกับครูมุกเช่นเคยนะคะครูมุกนะคะจะพาเด็กๆไปอ่านทบทวนนะคะอย่างแรกที่เราจะมาอ่านทบทวนเลยนะคะ ก็คือการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ รอจุฬา อ่านว่าลอ ฮอนกฮูกอ่ะขอโทษนะคะ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอเราก็ได้ฝึกอ่านนะคะ ทบทวนการอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะเราจะไปฝึกอ่านนะคะ A ถึง Z นะคะ A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L L M N O O P P Q ขวา R L S T T U R V W W X Y Z เราก็ได้ทบทวนการอ่านออกเสียงนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วก็ A ถึง Z กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะครูมุกนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่าน 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ วันแรกนะคะ S U N D A Y Sunday วันอาทิตย์ สีแดง Sunday วันอาทิตย์ สีแดง M O N D A Y Monday วันจันทร์ สีเหลือง Monday วันจันทร์ สีเหลือง T U E S D A Y Tuesday วันอังคาร สีชมพู Tuesday วันอังคาร สีชมพู W E D N E S D A Y Wednesday วันพุธ สีเขียว Wednesday วันพุธ สีเขียว T H U R S D A Y Thursday วันพฤหัสบดี สีแสด Thursday วันพฤหัสบดี สีแสด F R I D A Y Friday วันศุกร์ สีฟ้า Friday วันศุกร์ สีฟ้า S A T U R D A Y Saturday วันเสาร์สีม่วง Saturday วันเสาร์สีม่วงเราก็ได้ฝึกอ่านออกเสียงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ Whiting นะคะ หนังสือเล่มสีเขียวนะคะ แล้วเด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยนะคะ หน้าที่ 45 นะคะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆนะคะ เขียนคำว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกันนะคะ P I G pig หมู P I G pig หมูเดี๋ยวคุณครูนะคะจะเขียนให้ดูนะคะ1คำนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพิมพ์เล็กนะคะ เราจะเริ่มนะคะ เขียนแค่ตรงตามรอยปะเท่านั้นนะคะ ครูมุกจะเขียนไม่สวยนะคะ เพราะว่าครูมุกใช้เมาส์นะ เด็กๆก็ลากนะคะ ตัว P คอยาวนะคะตัว P ขายาวนะคะ P I แล้วก็ G นะคะ ตัว G ก็ขายาวนะคะ ลากลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะP I G pig หมูนะคะ เด็กๆก็เขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะคำไหนที่เขามีรอยปะ เด็กๆก็เขียนคำไหนที่เขามีช่องว่างนะคะ เด็กๆก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ P I G pig หมู คำนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปหน้าต่อไปนะคะ จะเป็นหน้าที่ 46 นะคะ หน้าที่ 46 นะคะ เขาก็ให้เขียนตามรอยปะเช่นกันนะคะ หน้านี้นะคะ S E A L
Seal.
แปลว่าแมวน้ำนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ S E A L
Seal.
แมวน้ำหน้านี้นะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ เขียนตัวครึ่งบรรทัดนะคะ S E A แล้วก็ L คอยาวนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะแล้วก็อย่าลืมระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็นคำว่าปลาโลมานะคะ เด็กๆปลาโลมานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสะกดกันนะคะ แล้วก็จะมาเขียนตามรอยปะนะคะ คำนี้นะคะเขาก็ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดนะคะ D O L P H I N
Dolphin.
ปลาโลมา อีกหนึ่งรอบนะคะ D O L P H I N
Dolphin.
ปลาโลมาหน้านี้นะคะ เด็กๆก็ต้องสังเกตนะคะคำไหนที่เขาคอยาวขึ้นไปหรือว่าขายาวลงมาด้านล่างนะคะ คัดให้ถูกต้องนะคะต่อมาคำสุดท้ายนะคะคำนี้นะคะ เขาให้เด็กๆเขียนคำว่า monkey นะคะM O N K E Y monkey แปลว่าลิงนะคะ เด็กๆก็เอาคำว่า monkey นะคะ ไปเขียนตามรอยปะนะคะไปเขียนตามช่องนะคะ ให้สวยงามแล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งการบ้านคุณครูประจำชั้นนะคะ วันนี้เรานะคะมีการบ้านทั้งหมด 4 หน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ